ตอนนี้ยังเสียเปรียบอยู่มากนะคะ อย่างตัวอย่างให้เห็นนะคะ เวลาที่เราส่งไปที่จีนเนี่ยบริษัทที่ได้รับการจดทะเบียนอนุญาตให้นำเข้าจากจีนนะคะโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดิฉันได้ข้อมูลมาว่ามาเลเซียได้รับการรับรองไปแล้วสามสิบสามรายอินโดนีเซียได้รับการรับรองไปแล้วยี่สิบเอ็ดรายพอมาดูของไทยค่ะแค่สองรายเท่านั้นในขณะที่เรามีทั่วประเทศเป็นหมื่นรายเลยนะคะแต่เราได้รับอนุญาตแค่สองรายที่ถือว่าถูกต้องทำให้เราเสียโอกาสมากขนาดไหนเราเสียมูลค่าทางเศรษฐกิจไปมากขนาดไหนที่จะได้เม็ดเงินกลับสู่ประเทศนะคะทุกท่านคงจะเห็นตัวอย่างนะคะว่านี่คือตัวอย่างให้เห็นว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเนี่ยเราจะสูญเสียอีกตั้งเท่าไหร่หลังจากนี้ไปนะคะ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันชุติมาคชพันธ์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนค่ะวันนี้ดิฉันเป็นผู้เสนอยติขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแก้ไขกฎหมายและหลักเกณฑ์ในการทำธุรกิจรังนกอีแอ่นกินรังนอกเขตสัมปทานเพื่อทำให้ธุรกิจนี้ถูกกฎหมายเพื่อเพิ่มโอกาสให้กับประชาชนและเพิ่มศักยภาพทางเศรษฐกิจให้แก่ประเทศดิฉันขออนุญาตท่านประธานหลังจากที่ดิฉันได้แจ้งหลักการและเหตุผลจบแล้วดิฉันขออนุญาตนำเสนอภาพสไลด์ประกอบเหตุผลในการตั้งกรรมาธิการวิสามัญพร้อมกันในที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับเหตุผลนะคะที่ต้องตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ขึ้นมาก็ด้วยเหตุผลที่ว่าด้วยสถานการณ์ทางการเศรษฐกิจของประเทศในปัจจุบันโอกาสของพี่น้องประชาชนชาวไทยในการประกอบอาชีพลดลงอย่างมีนัยสำคัญซึ่งรังนกอีแอ่นกินรังเป็นหนึ่งในสินค้าที่สามารถสร้างโอกาสสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยทำให้การบริโภครังแอ่นอีนก รังนกอีแอ่นกินรังมีทิศทางการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องและปัจจุบันสภาพแวดล้อมสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้รังนกอีแอ่นกินรังในเขตสัมปทานของไทยมีจำนวนน้อยลงแต่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นในพื้นที่นอกเขตสัมปทานของไทย จึงจะเห็นได้ว่ามีตึกนกอีแอ่นทั่วประเทศซึ่งธุรกิจนกอีแอ่นกินรังนอกเขตสัมปทานนั้นสามารถทำรายได้ปีละหลายหมื่นล้านบาทมีผู้ประกอบการจำนวนมากขึ้นในแต่ละวันแต่ละปีเป็นสินค้าที่มีศักยภาพในการแข่งขันในตลาดโลกสามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพให้แก่ประชาชนทุกภูมิภาคในประเทศไทยแต่เนื่องด้วยเป็นธุรกิจที่ยังไม่ถูกกฎหมายซึ่งยังติดขัดในข้อกฎหมายกฎระเบียบต่างๆกฎเกณฑ์ต่างๆในการประกอบธุรกิจก็ยังไม่เอื้ออำนวยทั้งที่เป็นธุรกิจที่มีศักยภาพสามารถที่จะนำรายได้เข้าสู่ประเทศอย่างต่อเนื่องได้ในอนาคตหากสามารถแก้ไขกฎระเบียบต่างๆได้จะทำให้รัฐจัดเก็บภาษีเพิ่มได้อีกจำนวนมากและในตลาดต่างประเทศยังมีความต้องการนำเข้ารังนกดิบอีกจำนวนมากมีความต้องการเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะแต่ปัญหาก็คือรังนกอีแอ่นนอกเขตสัมปทานยังไม่ถูกกฎหมายส่งผลให้ไทยเสียเปรียบในการแข่งขันในตลาดโลกทั้งที่เป็นสินค้าที่มีศักยภาพสูง ปัญหาอุปสรรคในปัจจุบันก็คือการประกาศระเบียบของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชว่าด้วยการขอรับใบอนุญาตและการออกใบอนุญาตให้เก็บหรือมีไว้ในครอบครองซึ่งรังของสัตว์ป่าคุ้มครองที่ไม่ใช่สัตว์น้ำมาตรา สิบสี่ วรรคสอง พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พศ สองห้าหกสอง มีความล่าช้าทั้งๆที่จำเป็นต้องได้รับการแก้ไขปรับปรุงโดยเร่งด่วนรวมถึงการประกอบธุรกิจบ้านรังนกในแหล่งชุมชนเป็นปัญหาเป็นที่ถกเถียงถึงประเด็นการนำมาซึ่งความเดือดร้อนรำคาญทางเสียงและสุขอนามัยกับประชาชนที่อยู่ในชุมชนจนนำไปสู่การร้องทุกข์กับราชการส่วนท้องถิ่นซึ่งก็ยังไม่มีกฎระเบียบใดที่จะใช้เป็นแนวทางในการแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดด้วยสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นจึงควรมีการกำหนดนโยบายที่ชัดเจนในเรื่องการประกอบกิจการรังนกอีแอ่นปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยผังเมืองกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารการจัดหาผังพื้นที่ประกอบกิจการรังนกบ้านกฎหมายว่าด้วยการสาธารณสุขการกำหนดมาตรการทางด้านภาษีและค่าธรรมเนียมต่างๆการอนุญาตประกอบกิจการในกรณีส่งเสริมให้มีการประกอบกิจการดังกล่าวเพื่อช่วยให้หน่วยงานของรัฐหรือราชการส่วนท้องถิ่นสามารถบริหารจัดการและควบคุมตรวจสอบการประกอบกิจการรังนกบ้านในพื้นที่รับผิดชอบได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นต่อไปด้วยเหตุนี้ดิฉันมองว่าต้องมีการตั้งคณะทำงานเพื่อหารือสื่อสารรายละเอียดเชิงลึกพร้อมกำหนดทิศทางเชิงยุทธศาสตร์และกลไกการทำงานร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดค่ะเพื่อให้การพัฒนาธุรกิจรังนกอีแอ่นนอกเขตสัมปทานมีแนวทางปฏิบัติได้จริงเกิดประโยชน์ต่อประชาชนอย่างเท่าเทียมและเป็นส่วนสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจประเทศต่อไปนะคะต่อไปดิฉันขออนุญาตนำเสนอรายละเอียด จากภาพที่เห็นนะคะ ดิฉันขอย้อนกลับไปหน้าแรกเลยค่ะ ดิฉันอยากจะตั้งข้อสังเกตให้ทุกท่านได้คิดนะคะว่าปัจจุบันนี้ท่านคิดว่ารังนกไทยอยู่ตรงไหนในตลาดโลก ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องติดปีกบินอย่างถูกกฎหมายนะคะที่เราเห็นกันอยู่ที่เรากินรังนกขวดที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเราทานได้แต่เมื่อเราต้องส่งออกไปยังผิดกฎหมายอยู่นะคะประเทศปลายทางเขาจะตีกลับมาทันทีเลยเมื่อมีการตรวจสอบย้อนกลับนะคะดังจะเห็นได้ในภาพถัดไปค่ะ ประเทศอื่นๆรังนกเขาจัดเป็นสินค้าเกษตรส่งออกอย่างถูกกฎหมายแต่ประเทศไทยรังนกเป็นสินค้าผิดกฎหมายค่ะส่งออกไม่ได้นะคะหากมีการตรวจสอบย้อนกลับไปจะไม่ผ่านเกณฑ์ของประเทศปลายทางทันทีเนื่องจากการเก็บรังนกมีความผิดตามมาตรา สิบสี่ วรรคสอง พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพศ สองห้าหกสอง อยู่นี่คือปัญหาที่เราเจอกันในปัจจุบันจึงเป็นที่มาที่ดิฉันเสนอยติในครั้งนี้ค่ะภาพต่อไปค่ะ สถานการณ์รังนกในตลาดโลกนะคะดิฉันอยากจะให้เห็นผู้ประกอบการรังนกไทยนะคะ ตอนนี้ยังเสียเปรียบอยู่มากนะคะอย่างตัวอย่างให้เห็นนะคะเวลาที่เราส่งไปที่จีนเนี่ยบริษัทที่ได้รับการจดทะเบียนอนุญาตให้นำเข้าจากจีนนะคะโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดิฉันได้ข้อมูลมาว่ามาเลเซียได้รับการรับรองไปแล้วสามสิบสามรายอินโดนีเซียได้รับการรับรองไปแล้วยี่สิบเอ็ดรายพอมาดูของไทยค่ะแค่สองรายเท่านั้นในขณะที่เรามีทั่วประเทศเป็นหมื่นรายเลยนะคะแต่เราได้รับอนุญาตแค่สองรายที่ถือว่าถูกต้อง ทำให้เราเสียโอกาสมากขนาดไหนเราเสียมูลค่าทางเศรษฐกิจไปมากขนาดไหนที่จะได้เม็ดเงินกลับสู่ประเทศนะคะทุกท่านคงจะเห็นตัวอย่างนะคะว่านี่คือตัวอย่างให้เห็นว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเนี่ยเราจะสูญเสียอีกตั้งเท่าไหร่หลังจากนี้ไปนะคะต่อไปเลยค่ะภาพต่อไปนะคะดิฉันเลยอยากจะเสนอนะคะว่าตอนนี้เราถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะต้องปลดล็อกเราต้องปลดนะคะปลดล็อกกฎหมายและปลดปล่อยศักยภาพผู้ประกอบการรายย่อยถึงเวลาต้องปลดแล้วค่ะต่อไปค่ะ ถึงเวลาต้องปลดล็อกกฎหมายที่เกี่ยวข้องนี่คือกฎหมายที่เกี่ยวข้องที่ฉันศึกษามานะคะจะมีพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพรบการสาธารณสุขพรบการผังเมืองพรบควบคุมอาคารพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองพรบส่งเสริมและรักษาสิ่งแวดล้อมแห่งชาติข้อบัญญัติขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆนี่คือเหตุผลที่เราต้องตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาเพื่อมาคุยกันเพราะมันเกี่ยวข้องกับกฎหมายเยอะมากๆเลยนะคะถ้าเราแก้ตรงนี้ได้ปลดล็อกตรงนี้ได้พี่น้องประชาชนผู้ประกอบการของเราก็จะโลดแล่นในเวทีโลกได้ ต่อไปค่ะ ในการทำธุรกิจรังนกนั้นนะคะไม่ใช่แค่ผู้ทำตึกรังนกเท่านั้นที่ได้ประโยชน์นี่คือห่วงโซ่อุปทานทั้งระบบนี่คือ supply chain นะคะนี่คือเม็ดเงินมหาศาลเกิดการสร้างงานมหาศาลสร้างรายได้มหาศาลที่ฉันตัวอย่างให้ดูนะคะผู้รับเหมาก่อสร้างบ้านนกก็เกิดรายได้ผู้รับเหมารับทำความสะอาดรังนกนะคะผู้ที่รับจ้างทำความสะอาดรังนกก็มีรายได้อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในบ้านนกเครื่องทำความชื้น เสียงอะไรต่างๆที่เราใช้ทำเสียง อุปกรณ์ต่างๆก็ทำให้เกิดรายได้การบรรจุผลิตภัณฑ์เกิดการจ้างแรงงานขึ้นมาในการบรรจุผลิตภัณฑ์ต่างๆลานประมูลโรงงานแปรรูปผู้ประกอบการส่งออกร้านค้าผู้ค้าปลีกหรือค้าออนไลน์ก็ตามนี่คือเม็ดเงินที่หมุนเวียนอยู่ในระบบนะคะแต่ทุกวันนี้อยู่ใต้ดินเพราะว่าไม่ถูกกฎหมายถ้าเราสามารถเอาขึ้นมาบนดินแล้วให้เม็ดเงินตรงนี้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันจะเป็นมหาศาลเลยที่จะเข้าประเทศทำให้ประเทศเรามีเศรษฐกิจดีขึ้นต่อไปค่ะ ดิฉันอยากจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะว่ามีบ้านนกแอ่นทั่วประเทศไทยนะคะข้อมูลที่ได้มาล่าสุดนะคะบอกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย หลังแต่ดิฉันทราบมาล่าสุดอีกที่อัปเดตมากกว่านั้นอีกคือตอนนี้น่าจะถึง สามหมื่น หลังแล้วค่ะอยู่ที่ภาคเหนือประมาณหนึ่งร้อยหลังอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือประมาณสองร้อยหลัง อยู่ที่ภาคกลางประมาณ สามพันห้าร้อย เอ่อภาคตะวันออกประมาณ สี่พัน และภาคใต้มากที่สุดค่ะภาคใต้คือ หนึ่ง หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หลังนี่คือบ้านนกอีแอ่นที่เราเลี้ยงกันอยู่นะคะผลผลิตประมาณสองร้อยตันต่อปีมูลค่ารวมรังนกดิบรวมกับธุรกิจทั้ง supply chain เป็นมูลค่าหลายหมื่นล้านบาทต่อปีนั่นแปลว่าถ้าเราทำให้ถูกต้องเม็ดเงินภาษีต่างๆจะกลับเข้าคลังและจะเข้าสู่ประเทศอีกมากมายและผู้ประกอบการเองที่ดิฉันได้ไปพูดคุยมาทุกคนก็เต็มใจทุกคนก็อยากจะทำให้ถูกต้องและยินดีที่จะจ่ายภาษีให้กับประเทศนะคะเพียงแต่ว่าช่วยหน่อยทำให้ถูกกฎหมายเขาก็ยินดีที่จะช่วยจ่ายภาษีนะคะต่อไปค่ะ ทำไมดิฉันจึงบอกว่าธุรกิจนี้สำคัญนะคะท่านจะเห็นว่านี่คือโอกาสที่จะทำเงินให้กับประเทศและให้กับผู้ประกอบการรายย่อยถึงเวลาต้องปลดปล่อยศักยภาพผู้ประกอบการรายย่อยเพื่อลดการผูกขาดตลาดตอนนี้เวลาที่เราพูดถึงรังนกเนี่ยเรารู้จักกันแค่ไม่กี่ยี่ห้อเองนะคะมีแค่ดังๆอยู่ สองสาม ยี่ห้อนี่เขาคือเจ้าตลาดแต่ถ้าเราส่งเสริมเราปลดล็อกกฎหมายตรงนี้ ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการรายย่อยเขาก็จะเติบโตขึ้นเขาก็จะได้โอกาสมากขึ้นปล่อยให้เป็นตลาดเสรีให้ตลาดแข่งขันกันไปเลยค่ะจะเกิดนวัตกรรมเกิดการสร้างเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดการคิดค้นสิ่งใหม่ๆขึ้นมารังนกสำเร็จรูปพร้อมทานที่เราเห็นนะตอนนี้ยังไม่ปลดล็อกดีเลยก็มีกันหลายยี่ห้อขนาดนี้แล้วเครื่องสำอางจากรังนกตอนนี้ก็มีแล้วรังนกดิบที่สามารถไปตำทำเองปรุงเองที่บ้านก็มีแล้วปล่อยเต็มที่เลยค่ะให้เขาได้ปลดปล่อยศักยภาพและแข่งขันกันเต็มที่ในตลาดเสรีนะคะนี่คือสิ่งที่ควรจะเป็นดิฉันอยากจะเห็นภาพยิ่งกว่านั้นค่ะให้ชัดเจนยิ่งกว่านั้นนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราปลดล็อกเนี่ยนอกจากที่เราส่งขายกันในประเทศเพื่อนบ้านในเอเชียแล้วเราสามารถไปไกลได้มากกว่านั้นดิฉันไปศึกษาข้อมูลมาดิฉันพบว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะเรามีแพลตฟอร์มอยู่อันนึงคือ eBay ค่ะ eBay เป็นแพลตฟอร์มที่พร้อมจะช่วยผู้ประกอบการไทยและทุกวันนี้ก็ช่วยอยู่แล้วเพียงแต่เราปลดล็อกกฎหมายให้ผู้ประกอบการเราส่งออกได้ สามารถที่จะส่งไปได้ทั่วโลกส่งไปทวีปอเมริกาส่งไปทวีปยุโรปไปได้ทั่วเลยเรามีแพลตฟอร์มพร้อมอยู่แล้วเพียงแต่ตอนนี้ที่เป็นอุปสรรคคือกฎหมายบ้านเรายังไม่อนุญาตถ้าเมื่อไหร่เขาตรวจสอบย้อนกลับมาโดนตีกลับทันทีนะคะเพราะฉะนั้นทั่วโลกพร้อมที่จะต้อนรับ รังนกไทยขอแค่ว่าเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการไทยพร้อมแล้วคำถามคือรัฐไทยพร้อมหรือยังที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการให้เติบโตและโลดแล่นออกไปทั่วโลกดิฉันมีความฝันอยากจะเห็นรังนกไทยไปไกลทั่วโลกนะคะช่วยกันปลดล็อกหน่อยนะคะต่อมาค่ะนอกเหนือจากในมุมของผู้ประกอบการแล้วนะคะในฐานะผู้แทนราษฎรดิฉันก็อดไม่ได้ที่จะมองในมุมของประชาชนผู้ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะคะดิฉันได้รับทราบมาว่าการที่มีรังนกบ้านในเขตชุมชนนะคะก็มีปัญหากับประชาชนที่อยู่ในชุมชนเช่นเดียวกันเช่นมีเสียงดังมีมูลสัตว์ก่อให้เกิดภูมิแพ้กลิ่นไม่พึงประสงค์นะคะอย่างในภาพเนี่ยจะเห็นว่าจะมีบ้านหลังบ้านนกหลังที่หนึ่งบ้านนกหลังที่สองบ้านนกหลังที่สามอยู่ใกล้ตลาดสดอยู่บ้านใกล้ๆบ้านคนในชุมชนเลยนั่นแปลว่าคนอยู่ตรงกลางนี่ก็ต้องรับไปเต็มๆนะคะก็เกิดการร้องเรียนบางบ้านมีผู้ป่วยต้องฟอกไตก็กลายเป็นว่า อาการกำเริบขึ้นมาเพราะว่าเรื่องสุขอนามัยไม่ถูกต้องนะคะทางนั้นสิ่งที่เราต้องทำนะคะก็คือเราต้องจัดระเบียบการทำธุรกิจรังนกนี้ขึ้นมา ดังนั้นที่ฉันขอยืนยันคำเดิมค่ะสไลด์ถัดไปค่ะว่าถึงเวลาแล้วนะคะถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องปลดล็อกกฎหมายและปลดปล่อยศักยภาพของผู้ประกอบการรายย่อยโดยผ่านการแก้กฎหมายแล้วก็ตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาพิจารณาร่วมกันนะคะดิฉันมีความฝันอยากเห็นธุรกิจรังนกของไทยซึ่งมีปัญหายืดเยื้อมานับสิบปีแล้วเนี่ยค่ะแก้ปัญหาได้สักทีและเป็นจริงสักทีนะคะขอให้แก้ปัญหาได้ในชุดนี้ในยุคของพวกเรานะคะเพื่อที่ว่าประเทศเราจะได้เติบโตแล้วก็เศรษฐกิจจะได้ดีขึ้นอย่างที่ควรจะเป็นค่ะท่านประธานขอบพระคุณค่ะ